หมอยังพลาดได้กินเมนู เพื่อสุขภาพแทนข้าวมื้อดึกกว่าจะรู้ตัวน้ำหนักพุ่งพรวด สามสิบ กิโลกรัม ขนาดหมอยังพลาด แพทย์หญิงกินเมนูเพื่อสุขภาพแทนข้าวมื้อดึกน้ำหนักพุ่งพรวด สามสิบ กิโลกรัม คนส่วนใหญ่ทำผิดแบบเดียวกัน โออึนยังแพทย์หญิงวัย ห้าสิบเก้า ปีเป็นจิตแพทย์เด็กที่มีชื่อเสียง และเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ของเกาหลีแบ่งปันเรื่องราวการเดินทางของน้ำหนักตัวเองที่ตอนสาวๆ เธอมีรูปร่างผอมเพรียวอย่างไรก็ตามนิสัยการกินที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆ แล้วส่งผลร้ายแรงตามมา ปกติฉันไม่กินอะไรเลยเวลาทำงาน แต่พอกลับถึงบ้านตอนสี่ทุ่มฉันกินผลไม้แทนข้าวมากส่งผลให้น้ำหนักขึ้น สามสิบ กิโลกรัมในครั้งเดียว ดร.โอ แบ่งปัน เมื่อตระหนักว่าน้ำหนักตัวเพิ่มและสุขภาพได้รับผลกระทบดร.โอ จึงปรับอาหารการกินแทนที่จะกินผลไม้ตอนกลางคืนเธอเปลี่ยนมากินผัก และลดน้ำหนักได้ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม เรื่องราวของหมอคนนี้ถือเป็นบทเรียนสำหรับผู้หญิงทุกคน เพราะใครๆก็คิดว่าผลไม้เป็นอาหารที่ไม่ทำให้อ้วน จึงมีหลายคนที่งดข้าว และกินผลไม้แทนสุดท้าย ไม่เพียงแต่น้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่ยังมีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือด และไขมันในเลือดอีกด้วยทำไมการกินผลไม้ตอนกลางคืนจึงทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น ผลไม้แม้จะดีต่อสุขภาพ แต่ก็มีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง การกินผลไม้ตอนกลางคืนอาจทำให้เกิดปัญหาดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพิ่มน้ำตาลในเลือด เมื่อบริโภคผลไม้มากเกินไประดับน้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ฮอร์โมนอินซูลินหลั่งมากขึ้นอินซูลินส่วนเกินไม่เพียงแต่กระตุ้นการสร้างเซลล์ไขมันแต่ยังอาจเชื่อมโยงกับการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดอีกด้วย สอง การสะสมของไขมันส่วนเกิน เมื่อปริมาณน้ำตาลที่บริโภคเกินปริมาณที่แนะนำต่อวันร่างกายจะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินให้เป็นเซลล์ไขมันทำให้เกิดการสะสมในร่างกายสิ่งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความเสี่ยงของโรคอ้วนแต่ยังก่อให้เกิดไขมันในเลือดสูงซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด สาม ผลเสียจากการรับประทานอาหารดึกนิสัยการกินตอนดึกโดยเฉพาะตอนใกล้เข้านอนอย่างในกรณีของคุณหมอโอได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วนการศึกษาจากบริกแฮมและโรงพยาบาลสตรีร่วมกับโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดตรวจสอบผลของการรับประทานอาหารดึกต่อฮอร์โมนในผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วน สิบหก ราย ผลการวิจัยพบว่ากลุ่มที่รับประทานอาหารดึกระดับฮอร์โมนกดความอยากอาหารเลปตินต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่ทานอาหารดึกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ระดับฮอร์โมนกระตุ้นความอยากอาหารเกรนสูงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าการรับประทานอาหารตอนดึกไม่เพียงแต่ช่วยลดความรู้สึกอิ่ม แต่ยังช่วยให้เจริญอาหารอีกด้วยทำให้ผู้คนรับประทานแคลอรี่ได้มากกว่าที่จำเป็นได้ง่ายขึ้น จึงนำไปสู่ความเสี่ยงที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นและเป็นโรคอ้วน เพื่อใช้ประโยชน์จากผลไม้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายผู้หญิงควรทราบ เวลามื้ออาหาร กินผลไม้ก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมง หรือหลังอาหาร สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น และหลีกเลี่ยงการสะสมไขมัน ประเภทของผลไม้ให้เลือก จัดลำดับความสำคัญของผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำเช่นเกรปฟรุต ส้มแอปเปิล บลูเบอรี่ ผลไม้เหล่านี้ไม่เพียงช่วยลดน้ำหนัก แต่ยังให้วิตามินและไฟเบอร์ที่จำเป็นอีกด้วย ปรับสมดุลปริมาณผลไม้ในอาหารของคุณเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด หากคุณรู้สึกหิวตอนเย็นแทนที่จะกินผลไม้คุณสามารถเลือก ผักต้มหรือนึ่งเช่นบรอกโคลีผักโขมและแครอท โปรตีนเพื่อสุขภาพเช่นไข่ต้มโยเกิร์ตไม่หวาน ถั่วแคลอรี่ต่ำเช่นอัลมอนด์วอลนัทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมล็ดเจีย ขอบคุณมากค่ะสำหรับชมคลิป สวัสดีค่ะ